แกรนกรภัสสรออกมาเคลื่อนไหวแล้ว หลังยุติความสัมพันธ์รักสี่ปีกับอดีตแฟนหนุ่มเด่นคุณ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเด่นประเด็นร้อนสุดๆหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดออกมาหย่อนคำใบ้ คู่รักนักร้องเสียงดีเลิกเงียบด้านชาวเน็ตก็แห่เดากันไปต่างๆนานา จนคู่รักดาราต่างก็ออกมาปฏิเสธกันหลายคู่ว่าไม่ใช่คู่ของตนและเมื่อไม่นานมานี้ก็มีคู่รักอย่าง แกรนเด่นคุณที่ถูกจับตากับประเด็นดังกล่าวและก็ได้ออกมายอมรับแล้วว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันจริงๆเด่นคุณยอมรับเลิกรากับแกรนแล้วโดยเด่นคุณได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นรักร้าวในครั้งนี้ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่า ตัดสินใจลดระดับความสัมพันธ์มาได้สามเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาได้คุยกันแล้วจูนเข้าหากันไม่ได้เลยลองห่างกันอีกครั้งทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่อยากแต่งงาน ด้านอีกฝ่ายไม่อยากมีครอบครัวเราเองก็ไม่ได้อยากมีในเร็วๆนี้เพราะเป็นเรื่องของอนาคต อีกทั้งยังบอกว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาก็ปล่อยผ่านตลอดเพราะมีความสุขที่อยู่ด้วยกัน จนลืมมองเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนถ้าให้พูดตรงๆก็คือความเป็นตัวเองของเรามันไปทำร้ายเขา เพราะเราเป็นคนตรงๆพูดไม่ค่อยคิดและตอนที่บอกเลิกเขาก็ไม่ได้ง้อ เพราะเรื่องที่คุยกันมันเป็นเรื่องที่มีแต่เหตุผล ส่วนเรื่องการ move on เจ้าตัวเผยว่าผมว่าตัวผมเอง move on แต่เพื่อนที่ผมไปถ่ายละครด้วยเขาบอกว่า ผมยังไม่ move on ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสที่จะกลับไปเป็นแฟนแต่อนาคตทุกอย่างเป็นไปได้หมด ส่วนเรื่องสถานะตอนนี้ยังคงงงๆอยู่ยังไม่พร้อมเรียกเพื่อน แกรนเคลื่อนไหวหลังปิดฉากรักสี่ปีเด่นคุณล่าสุดหลังจากที่เด่นคุณได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการยุติความสัมพันธ์ด้านแกรน ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงบนทวิตเตอร์ส่วนตัวไว้ว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะซึ่งเหล่าบรรดาแฟนๆที่ชื่นชอบคู่นี้ก็ต่างแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายอาทิรักนะกอดกอดรักนะ สวยขนาดนี้เสียใจแค่นิดหน่อยแล้วไปต่อค่ะรักพี่แกรนนะคะรักนะคะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะน้องแกรนเป็นต้น